ย้ำนะว่านี่ตัวเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าออปชันมันเยอะขนาดไหนสำหรับ C-HR หนึ่งจุดแปด Entry คันนี้นะครับ แต่งมาครบมาก แต่งมาพร้อมใช้งาน นะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งรถเนี่ย คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าคันนี้แต่งมาให้แบบจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม My Boy ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เลยนะ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Entry เกียวโตปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกคันนี้เลยนะครับ บอกเลยนะว่าคันนี้เนี่ย บอกเลยว่าแต่งแต่งมาครบมาก แต่งมาพร้อมใช้งานนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งรถเนี่ยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าคันนี้แต่งมาให้แบบจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้คือ ก็บอกรุ่นไปแล้วนะ C-HR นะครับ เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ออปชันของเขาผมบอกเลยว่าใน Toyota เนี่ยผมว่า C-HR เนี่ยออปชันเนี่ยถือว่าให้มาถือว่าจัดเต็มเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ย้ำนะว่านี่ตัวเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าออปชันมันเยอะขนาดไหนสำหรับ C-HR หนึ่งจุดแปด Entry คันนี้นะครับ ได้สีขาวมุกด้วยอ่ะอย่างแรกไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light Multi Reflector นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จุดนะครับ และที่สำคัญคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยตกแต่งมาเพิ่มเนี่ยคือไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆในตัว Entry ไม่มี แต่ว่าคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ล้อแม็กนะล้อแม็ก ล้อแม็กคันนี้เจ้าของเก่านะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ายางนะครับอยู่ที่ สองหกห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว และที่สำคัญเนี่ยเป็นสีขาวด้วยนะ ล้อแม็กสีขาวกับรถสีขาวมันก็ดูเข้ากันดีนะ และที่สำคัญนี่ยางนะครับ ปีใหม่นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น เพราะฉะนั้นซื้อคันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรละนะ ขับอย่างเดียวนะครับ และถ้าสังเกตจากตัวรถแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต่ำกว่าปกตินะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไปโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาจัดทรงมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยสวยเลยสำหรับใครที่ชอบรถแต่งคันนี้ สุดละนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในเนี่ยของแต่งเล็กๆน้อยๆที่เจ้าของเก่าแต่งมานะครับ อย่างเนี่ยกันรอยกันรอยเปิดมือประตูนะครับนี่แล้วก็กันคิ้วกันสาดนะครับ ก็ตกแต่งมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของเก่าแต่งมาเพิ่มสำหรับคันนี้นะครับ ก็คือหุ้มเบาะหนังมานะครับ เดิมทีรุ่น Entry เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยหุ้มเบาะหนังมาเรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ หุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาชมออปชั่นที่คันนี้ให้มานะครับ ที่บอกเลยว่าเฮ้ยตัวเริ่มต้นมันให้มาขนาดนี้เลยเหรอ อย่างแรกเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับ จอจอตรงกลางตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตัว Entry เนี่ยได้จอมาแล้วนะเนี่ยและที่สำคัญมีกล้องถอยหลังให้ด้วย อ่าเดี๋ยวเปิดกล้องถอยหลังให้ดูนะครับ อันนี้นะครับคือกล้องถอยหลังนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ อ่า ดูมุมซ้ายขวาได้นะครับ ซ้ายขวาอ่าเห็นไหม มีหลายมุมนะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ตัวจอตรงนี้ใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ โหมดของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ media AirPods เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth โทรศัพท์ เชื่อมได้หมดนะ เชื่อมได้หมด เพราะฉะนั้นออปชันคันนี้เนี่ยครบเลยนะครับ อย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เนี่ยก็เสียบเชื่อมตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลย ใส่แผ่นได้ด้วยนะ เนี่ย เวลาใส่แผ่นก็ ฮึบ นี่แผ่นมันจะซ่อนอยู่ข้างในนะ บางคนไม่รู้นะ นี่มันจะซ่อนอยู่ข้างใน เท่ เท่นะ ถือว่าออปชันเนี่ย ถือว่าดีเลยนะครับ ในส่วนของแอร์ก็เช่นกัน ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบ Dual Control นะครับ เป็น Dual Climate Control เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปรับอากาศสองฝั่งนะครับ ปรับอุณหภูมิสองฝั่ง คนนั่งด้านข้างร้อน แต่คนขับหนาวอะไรเงี้ย เราก็สามารถปรับได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าออปชันให้มาดีนะครับ ในตัวเริ่มต้นนะ อันนี้คือเริ่มต้นนะ แล้วมี Air Auto ด้วย ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ ซี วี ที นะครับ ขับ smooth แน่นอน ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยฮึบ นี่ แล้วก็มี Handbrake Hold นะครับ ช่วยในเรื่องการขับขี่ในเมืองอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เหนื่อยนะ มีช่องวางแก้ว เอ่อ ที่เปิดที่เก็บของด้านในนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ย ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ใช้งานเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง สาม ก้าน multifunction นะครับ มี cruise control ด้วย cruise control อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ สำหรับที่เปิดประตูด้านหลังของ C-HR นี่ก็จะเก๋ๆหน่อยนะครับ ทั่วไปแล้วเราจะเห็นที่เปิดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยแต่ว่าของ C-HR เนี่ยอยู่ตรงมุมตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของเขาที่ออกแบบมานะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ C-HR คันนี้เจ้าของเก่าก็หุ้มมารอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็หุ้มเบาะหนังเดินด้ายสีแดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะ มีที่วางแก้ว มีเอ่อเอ่อกระจกไฟฟ้าที่ปรับอะไรอย่างเงี้ยให้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดี เนี่ย ในส่วนของด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่า C-HR เนี่ยดีไซน์เนี่ยมันจะดูแบบดูเท่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังเนี่ยมีสปอยเลอร์นะครับ มีสปอยเลอร์แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ถอยอีก สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ดีไซน์สวยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูในด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะ ห้องเก็บสัมภาระของ C-HR เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เพราะถือว่ากว้างพอสมควร เนี่ย ถือว่ากว้างเลยนะ ไหนด้านล่างมีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับคันนี้ ในตัวปีใหม่เนี้ยเนี่ย C-HR เนี่ยไม่ได้ให้ยางอะไหล่มานะครับ จะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ พร้อมอุปกรณ์แม่แรงนะครับ แม่แรงบล็อกขันล้อ อุปกรณ์ถอดล้อเนี่ย จะให้มาพร้อมกับชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ รุ่นใหม่จะให้เป็นแบบนี้หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคาของ C-HR คันนี้กันบ้างนะครับ C-HR หนึ่งจุดแปด Entry นะครับ ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกคันนี้ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลนะครับ ของแต่งทุกอย่างผมแถมให้หมดเลยในราคานี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครนะครับที่สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ตามนี้ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อมาคันนี้นะ บอกเลยว่าแต่งมาครบจบในคันนี้เลย สวัสดีครับ